Let go, let go, let go of everything.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Impact Exhibition Center ฮอที่ 8 นะครับ อยู่กับงาน MHE and Pack Mac 2020 นะครับ งานนี้นะครับเป็นงานที่แสดงระบบขนส่งลำเลียงโลจิสติก และก็คลังสินค้านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมภายในงานว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างภายในงานไปกันเลยครับ
ฟิล์มทั่วไปมันจะทำจากปิโตรเลียม แต่ตัวเนี้ยค่ะ คือที่เราเอามาใส่ตู้เนี้ย คือเราต้องการให้เห็นว่ามันเป็นเทปที่มีชีวิตอะค่ะ เหมือนเขาสามารถหายใจเข้าหายใจออก เนื่องจากฟิล์มของเขาอะทำมาจากเยื่อไม้ เมื่อใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งค่ะ ตัวเทปตัวเนี้ยทั้งหมดเนี่ยค่ะ มันจะสามารถย่อยสลายไป มันจะหายไปตามธรรมชาติได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Safe and sound, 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 safe and sound.
ครับวันนี้เรามาอยู่กับ Honeywell Thailand นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขากันว่า Honeywell วันนี้มีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆให้เราฟังบ้างนะครับ เชิญแนะนำตัวได้เลย
ได้ครับผมวิภพนะครับ ดูแลในส่วนของ ISV Channel Manager นะครับก็จะดูแลเกี่ยวกับภาพของเรื่อง Solution นะครับหลักๆ โดยถ้าพูดถึงในปีนี้นะครับเรามีทั้ง part ที่เป็นทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับใน part ฮาร์ดแวร์ครับ สำหรับ ปีนี้ 2020 เนี่ยหลักๆเลยที่จะมี Product ใหม่ๆ ที่กำลังจะออกมาจะมีตัวแท็บเล็ต 10 นิ้วนะครับ RT10 ที่ support ทั้ง Android แล้วก็ Windows นะที่กำลังจะออกมาช่วงเดือนสิ้นเดือนมีนาเมษาเนี่ยน่าจะได้เห็นกันแล้ว นะครับแล้วก็จะมีตัว Handheld ตัวใหม่ EDA 61K นะที่เป็น Android 9 นะฮะออกมาใหม่เหมือนกันนะที่ โดย นอกจากตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็น device ต่างๆ แล้วเนี่ยยังมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของทาง Honeywell คือตัว Scan Engine ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าอะไร เหมาะสมที่ใช้ในการทำงานได้หลากหลายรูปแบบก็คือตัว Scan Engine ที่เป็น Flex Range นะครับที่สามารถได้ทั้งสแกนทั้งระยะใกล้และไกลภายในตัว Scan Engine เดียวกันทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้อง เลือกว่าเฮ้ยตัว Handheld ตัวนี้จะใช้กับการสแกนระยะใกล้นะ ตัวนี้ใช้กับระยะไกลนะ ตัวนี้ตัวเดียวสามารถ cover ได้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นฮาร์ดแวร์เราที่เราทำออกมา ถ้าในพูดถึงในโซนของซอฟต์แวร์นะครับ เป็นปีแรกที่ทาง Honeywell เริ่มทำตลาดซอฟต์แวร์มากขึ้น นะฮะโดยซอฟต์แวร์หลักๆที่เราทำครับ ตัวที่ข้องเกี่ยวกับอุปกรณ์เราเยอะๆ ก็จะเป็นตัว Smart Talk นะที่เราจะมาโปรโมทกันในปีนี้นะจะเป็นตัวที่ มีฟังก์ชันพวก Push to Talk เหมือน Walkie Talkie นะครับสามารถ apply เข้ากับอุปกรณ์ Android ต่างๆ ได้นะครับไม่ใช่แค่อุปกรณ์ Android ของ Honeywell เท่านั้นนะครับแต่ อุปกรณ์ Android ที่เป็น Personal Use ก็สามารถ ทำตัวเป็น Walkie Talkie สื่อสารกับคนที่เป็น Worker ภายใน Area ได้ด้วยเหมือนกัน นะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยตัว Smart Talk นะครับ นะก็ สามารถ ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของทาง Honeywell ก็ได้ นะครับทำให้มีพวกข้อมูลต่างๆเหล่านี้แชร์อยู่ในนั้น นะครับ
อืม เกิดแบบมีคนสนใจแบบฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างอะครับ
จริงๆตอนนี้จะมีpartner หลาย ๆ ที่ที่คอย support อยู่นะครับหรือว่าจะติดต่อเข้ามาที่ทาง Honeywell Thailand ก่อนก็ได้ครับ ติดต่อโทรเข้ามาได้โดยตรง หรือจะส่งมาทางอีเมลก็ได้ จะมีอยู่ในเว็บไซต์ครับเข้าไปสามารถติดต่อได้เลยทั้งนั้น
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับครับ
ครับผมครับ
Safe and sound, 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 safe and sound.
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บูธของบริษัท Planetbarcode นะครับ ซึ่งบริษัทนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายและนำเข้าเกี่ยวกับระบบบาร์โค้ดไม่ว่าจะเป็นสแกนเนอร์ Handheld หรือปรินเตอร์นะครับ หากท่านใด มีความคิดที่จะริเริ่มใช้ระบบบาร์โค้ดหรือว่าอยากสอบถามเกี่ยวกับบาร์โค้ดสามารถติดต่อมาได้ที่ Line @www หรือว่า Facebook ของบริษัท Planetbarcode ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่างตรงนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ บรรยากาศของภายในงานที่เราพาไปชมกัน เพื่อนๆชอบบูธไหนสามารถคอมเมนต์บอกเราได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ วันนี้ก็มาที่ว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ